สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับของประเทศเวียดนามนะครับซึ่งตรงกับวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับวันอังคารนะครับวันนี้สีชมพูสดใสเฮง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 นะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงไปด้วยทุกๆคนนะครับสำหรับทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชมทุกๆคลิปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมฮานอยเวียดนามทุกคลิปทุกคลิปแล้วก็กดถูกใจที่ทุกคลิปเลยนะครับสำหรับสมาชิกเก่านะสำหรับสมาชิกใหม่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ท่านกดติดตามแล้วก็จะได้รับชม หวยเวียดนามฮานอยฟรีๆวันละ4คลิป4คลิปนะครับนอกนั้นก็เป็นอย่างอื่นนะครับอย่างอื่นก็คือหุ้นไทยหุ้นญี่ปุ่นหวยรัฐบาลอะไรอย่างนี้นะครับหลายๆอย่างนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับช่วงเย็นๆนะ เราก็มาชมกันเลยนะครับแนวทางช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอเด่น3ตัวนะครับเด่น3ตัวเช่น6 7 8นะครับเด่นบนล่างเน้นบนนะเน้นบนนะ6 7 8เน้นที่7กับ8 6คือตัวกันนะครับ6คือตัวกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวชมก่อนแล้วจะคัดเลือกให้นะครับ6คือตัวกัน60 61 62 63 64 7กับ8คือตัวเด่นก็70 71 72 73 74 80 81 82 83 84ไปกลับด้วยนะครับไม่ใช่ไปอย่างเดียวนะไปไม่กลับนะ ตัวกันก็คือ6นะครับ6 7 8นะครับ คราวนี้เราก็มาวิเคราะห์กันว่าอะไรเด่นที่สุดคราวนี้ อะไรเด่นที่สุดนะครับ7กับ8นี่ก็เด่นนะ7กับ8 6คือตัวรองนะครับประมาณนี้ แล้วคราวนี้6คือตัวรอง7กับ8ก็คือเด่นนะครับ เด่นก็คือเลขเด่นที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมานะครับไม่ใช่เด่นดอกประดูนะครับ ก็มีอะไรอีก6มีไหม6ไม่มีก็ต้องมี0 7 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 8 0 8 1 8 3 8 3อันนี้สลับกัน อันนี้สลับกัน8 1อยู่ตรงนี้ 5 70นะครับอันนี้80นะครับ ถ้าเป็นตัวกันก็60 61เหมือนกันนะครับ60 61เหมือนกันนะนี่ถ้าเป็นตัวกันนะ แล้วก็ 72นะครับ72 82นะครับ82ถ้าเป็นตัว6ก็คือ62เหมือนกันนะครับอันนี้คือเด่นนะ เด่น70 71 72นะครับ80 81 82ตัวกันก็คือ73 74 83 84นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะให้ เน้นๆฟันธงนะ เน้นๆฟันธง เน้นๆฟันธงก็ เดี๋ยวนะครับ ถึง เน้นที่7นะครับขอเน้นที่7นะ ฟันธงนะครับ7นะครับ7เน้นที่7นะครับเด่นสุดนะเด่นที่ชอบส่วนตัวนะลองมาก็8ตัวกันก็คือ6นะครับก็ประมาณนี้จดเอาทุกตัวนะครับจดเอาทุกตัวนะ โอเคครับก็มีเท่านี้ ฮานอยปกติออกเวลา 18.30 น.นะครับ30 น.นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านเป๋าตุงเป๋าตุงเฮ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 งนะครับรับทรัพย์รับทรัพย์มโหฬารเลยนะวันนี้หลายๆรายการเลยล่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ